สวัสดีนะคะ วันนี้มาเที่ยวป่าค่ะ
เดี๋ยวปลาจ้า
เที่ยวป่ามามาเออมาเจอ ไอ้นี่
มาหาเก็บเห็ดแล้วมา
มาเจอรูแย้นะคะ
รูเยนี่
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ
ดูดูดูเดี๋ยวยายหมวกแดงจะขุดแย่ให้ดู
นี่นะคะแย้นี่รูแย้ค่ะ นี่นี่รูใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยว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 ให้
ให้ให้
ยายหมวกแดงขุดนะคะ
ยายขุดยายขุดก่อนเด้อ โอ้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวยายจะขุดก่อนจ้า ขุด ขุด
เดี๋ยวกำลังขุดเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังขุดกำลังขุด
ขุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูรูนี้ก่อนนะคะเขากำลังขุดค่ะ นี่อีกค่ะรูแย้
เร็วๆมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
นี่รูแย้
จะออกแล้ว
นี่ก็รูแย้ค่ะอ่ะตอนนี้ก็กำลังขุดนะคะ
ลูเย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 
อุ้ย กำลังขุดค่ะ แย้นะคะโอ๊ย
โอ้ ออกแล้ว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 
เดี๋ยว ไหนไหนไหน
ไหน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 
เจอยัง
โอ้
เจอไหม
โอ้เข้าป่าแล้ว โอ้ย
เข้ารูเดิมมั้งเข้า
ขุดดูไหมขุดดูไหมดูไหม
ดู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 
ดูไหมอีกมันอยู่อีกตัวนึงอยู่อีกตัวนึง
ลองลองใหม่ลองใหม่นะคะ
เด้อ อย่าหมกแดงขุดมันเด้อ โอ้โหโอ้ลูกมัน
นี่ค่ะ ไหนอยู่ลึกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเตียนแดงยวง
เดี๋ยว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 นานจะให้ดูรูมันนั่น
อยู่ลึกไหม นู่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยเดี๋ยวมันวิ่งออกอีก มันวิ่งออกอีก
อุ้ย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  ไปทางไหนแล้ว
ทางไหนแล้วไปทางไหนแล้ว นี่นี่ขึ้นตรงนี้แหละ อันนี้รูมันจะออกนั่น โอ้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 ไปแล้วไปแล้วโอ้
ว้ายโอ้ยโอ้โอ้โอ้นู่น โอ้ย
โอ้
ตาย
เข้าป่าแล้วหาเอ้ย
หนีจนได้โอ้เอาไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขุดให้เหนื่อยเฉยเฉย ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยขุดให้เหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูใหม่หาดูใหม่
เหนื่อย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  ดูไหมดูไหมดูไหม
ดูรูใหม่อีกนะคะ
นางเอ้ยไป ออกหมดแล้วนี่ก็ลูกนี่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 ก็ลูกมันนี่
โอ้โห โอ้รูเล็กๆนี่รูเล็กๆขุดเอา
อย่าขุดนี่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 
เออขุดขุดสิ อ่ะอ่ะขุด
ขุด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  ขุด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 
เจออีกค่ะ
ขุดขุด โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไหนไหนไหน
แล้ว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 
ไหน
โอ้เขารู้แล้ว
นะโอ้ไม่เจอไม่เจอค่ะไม่เจอไม่เจอเดี๋ยวเอาใหม่
ขุดทิ้งขุดทิ้งขุดทิ้ง
แอนนี่บื้นเท่ากับกันแอนบื้นและแอนละเพ้อ
โอ้ แต่มัน อยู่ดินี่มันโอ้นี่นี่นี่
อยู่สิทำไมจะไม่อยู่
นี่
นั่นโอ้
โอ้
โอ้
<laughs> โอ้
เห็นแล้วบ่สุก
โอ้ยสับถึงหัวมันดิ
สิว
เออ นี่นี่มันอยู่อยู่
นี่เจอแล้วค่ะเพื่อนโตหนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้วจ้าเจอแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านค่ะนี่เจอแล้ว
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง โอ้ยตัวใหญ่วิ่งเข้าป่าแล้วตะกี้
เจอแล้วเดี๋ยว
เจอแล้ว หาอีกหาอีกเอาไปเลี้ยง
เดี๋ยวหาดูอีกค่ะ อุ้ยสก
ไปเลี้ยงไว้ฮะ
ตัวนี้ก็รูใหญ่
โอ้รูใหญ่นี่
นี่นะคะ
เดี๋ยวมาขุดใหม่
เดี๋ยวหาอีกค่ะหาอีก
กูไอ้ปลองหัวเสตะกอง
โอ้ย ก็ไปตุกแก๊สละอีกกลัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอพี่ดิน้องไก่ตุ๊กไว้
อืม นี่ นี่นะคะป่าสวยๆป่าสัก สวยมากเลยอุดมสมบูรณ์
สวย
นี่
นี่นี่นี่ทัดไปท้องนี่
นี่นะคะ เป็นทางเข้าออกของชาวบ้าน หาเห็ดหาหน่อไม้กันค่ะนี่
มามามา
นี่นะคะ
ยายจะกลับแล้วยายจะกลับแล้วบัดนี้
โอ้
เด้อ
แดดร้อนแดดร้อนค่ะ
ร้อนเดือดร้อน
แดดร้อนมาก
โอ้ยตะลูเย่เว้ย
รูแย่เยอะมากเลย
เยอะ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 
ขุดแล้วก็ไล่ไม่ทันค่ะ